เนื่องจากพอดีมีน้องคนนึงมาถามในคอมเมนต์ว่าหัวไหล่ตรงคือยังไงทำให้พี่รู้ว่าในคลิปที่แล้วที่พี่สอน ollie ไปคำว่าไหล่เบี้ยวเราอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันเอาละครับน้องๆเดี๋ยวไปสนามสเก็ตกัน สวัสดีครับผมพบกับพี่บอยในรายการสอนให้ Get Skateboard เดี๋ยววันนี้พี่จะมาบอกเทคนิค 3 อย่างที่จะทำให้น้องๆ ollie กันดีขึ้น เดี๋ยวไปดูกัน เทคนิคที่1ครับก็คือการย่อเข่ามือใหม่ที่เพิ่งฝึก ollie มักจะลืมย่อเข่าเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าถ้าไม่ย่อเข่าจะเป็นยังไง
ไม่ใจเย็นแล้วนะ
ถ้าเราลืมย่อเข่าเราจะโดดไม่ขึ้นเพราะมันจะไม่มีแรงถีบตัวขึ้นมานะครับพี่จะลองแบบไม่ย่อเข่าดูนะครับ
พร้อมแล้วยัง
นี่ครับ เราจะไม่มีแรงดีดนะครับอย่าลืมย่อเข่าครับย่อเข่าย่อไปทั้งตัวเลยครับย่อไปทั้งตัวครับมันถึงจะมีแรงดีดขึ้นมานะครับ เทคนิคที่2ครับก็คือหัวไหล่เนื่องจากพอดีมีน้องคนนึงมาถามในคอมเมนต์ว่าหัวไหล่ตรงคือยังไงทำให้พี่รู้ว่าในคลิปที่แล้วที่พี่สอน ollie ไปคำว่าไหล่เบี้ยวเราอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันทีนี้พี่จะบอกให้ว่าหัวไหล่เบี้ยวหมายความว่ายังไงจะได้เข้าใจตรงกันนะครับคำว่าหัวไหล่เบี้ยวหมายถึงการเปิดไหล่ก็คือการที่เรายืนอยู่บนสเก็ตแบบนี้ก่อนเราจะ ollie เราบิดตัวไปด้านนี้ครับหัวไหล่เราไปด้านหน้าอย่างนี้อย่างนี้คือหัวไหล่เบี้ยวครับคำว่าหัวไหล่ตรงหมายถึงหัวไหล่ หันไปด้านนี้ครับตรงกับแผ่นสเก็ตแล้วย่อลงไปครับหัวไหล่จะตรงนะครับ ย่อลงไปหัวไหล่เบี้ยวคือเปิดไหล่อย่างนี้ครับหันไปด้านนี้ครับเทคนิคที่3ครับคือการยืนเท้าหลังด้วยปลายเท้าครับน้องๆมือใหม่มักจะยืนเต็มฝ่าเท้าอย่างนี้ครับถ้าเรายืนเต็มฝ่าเท้ามันจะไม่มีแรงกดลงไปนะครับ มันจะเท่ากับว่าเรากระแทกแผ่นสเก็ตด้วยฝ่าเท้าครับเราต้องใช้ปลายเท้าครับปลายเท้าต้องอยู่ในแผ่นครับลักษณะนี้นะครับ นี่ครับพอเรายืนด้วยปลายเท้านะครับตบลงไปเท้าหน้า ลูดขึ้นมาอย่างนี้ครับ ลูดขึ้นมานะครับพร้อมกับยกเท้าหลังขึ้นมาด้วยนะครับแผ่นก็จะลอยติดเท้าเราขึ้นมานะครับผมโอเคครับปรับ3อย่างนี้การ ollie ของน้องจะดีขึ้นแน่นอนครับ1ก็คือการย่อเข่าครับต้องย่อเข่านะครับก่อน ollie ทุกครั้งให้ย่อเข่า2หัวไหล่ครับตั้งหัวไหล่ให้ตรงกับแผ่นไม่เปิดไหล่3ปลายเท้า ยืนอยู่ในแผ่นนะครับไม่ใช่อยู่นอกแผ่นเราจะไม่ได้ป๊อปแผ่นสเก็ตด้วยฝ่าเท้าครับเราจะป๊อปด้วยปลายเท้านะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับ3เทคนิคในการ ollie
เอ้าพี่บอย ปิดรายการก่อน
อย่าลืมนะครับ แค่ get skate ก็ง่ายขึ้น ว่ากลับแล้วเหรอ กลับแล้วครับทีมเจอกัน